วันที่ 2 ของงาน CIAME Asia 2025 วันนี้มีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญที่คนในวงการเกษตรไม่ควรพลาด เวที Asia Pacific Agricultural Machinery Trade Matchmaking Conference ที่เครือข่ายนักธุรกิจการเกษตรจากหลายประเทศได้มาร่วมแลกเปลี่ยนไอเดียและเทคโนโลยี เชื่อมโยงความร่วมมือใหม่ๆ ที่จะขับเคลื่อนวงการเกษตรในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เพราะเครื่องจักรกลการเกษตรยุคใหม่ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาของเกษตรกร แต่ยังร่วมสร้างอนาคต ในขณะเดียวกันในอีกฟากของงาน กรมวิชาการเกษตรประเทศไทยได้เปิดตัวเวิร์กช็อปโครงการนำร่องการจัดการฟางแบบบูรณาการ โดยมีดร.อนุชิต ช่ำสิงห์ วิศวกรการเกษตรชำนาญการพิเศษจากสถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรม นำทีมให้ความรู้เชิงลึกในการจัดการปัญหาทางการเกษตร
ครับผมดร.นิชิต ฉ่ำสิงห์ ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยวิศวกรรมหลังการเก็บเกี่ยวและแปรรูปครับสถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรมกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับผมการสัมมนาวันนี้นะครับเป็นการสัมมนาเปิดตัวโครงการนะครับหรือว่า Inception Workshop นำร่องนะครับเพื่อการใช้เครื่องจักรกลเกษตรในการ สนับสนุนการลดการเผาตอซังและก็เศษใบอ้อยนะครับที่มันเกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 เราจะทำเฉพาะในพื้นที่ราบและจริงๆแล้วมันใกล้กับสังคมเมืองด้วยซ้ำไปเราจะไปทำที่อำเภอโพธารามราชบุรี นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมันก็มีทั้ง ข้าวและก็อ้อย นะครับแล้วก็ถ้าตรงนั้นมันประสบความสำเร็จเราก็จะ มีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะขยายผลไปในจังหวัดอื่นๆมากขึ้น
CIAME Asia 2025 ยังเหลือเวลาให้คุณมาอัปเดตนวัตกรรมอีก1วัน แต่ใครที่ไม่สะดวก ทีมเกษตรสัญจร พร้อมพาทุกคนเที่ยวชมบูธเทคโนโลยีจากทั้งไทยและนานาชาติ